ครับผมใน JUMBOH GUITAR FIRE ว้าว โอ้โห เด็ดจริงนะครับอ่ะโอเค อันนี้ก็รีวิวนะครับ การ setup นะครับให้กับลูกค้านะใครจะส่งมา setup แบบนี้ได้เลยเลยกันครับอ่ะเดี๋ยวมาดูว่าอันนี้คือต้องบอกก่อนนะครับ ผมจะไม่ setup ทับแบงค์เดิมนะครับของลูกค้านะครับ เพื่อจะเอาไว้เปรียบเทียบกันเนาะถ้าแบงค์เดิมของลูกค้าเนี่ยนะครับเสียงแตกเนี่ยจะเป็นแบบว่า นี่คือเสียงแตกของลูกค้า มันก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยได้เนื้อเท่าไหร่นะครับนี่คือเสียงแตก ของผมนะครับ นะครับมันจะฟังแบบมีมิตินวลนวลเนียนๆนะอันนี้คือเพลงช้านะครับนะครับนี่ครับทำให้เห็นเลยเลยกันนะครับโอเคต่อมา ผมจะ save เป็นอันที่ U10 นะครับระหว่าง 1-9 นะครับจะเป็นของคุณพี่เขานะครับแต่ว่า U10 เนี่ยนะครับผมจะ save ให้ใหม่ก็คือเสียง clean นะครับอันนี้เสียง clean นี้เสียง clean chorus โอ้โหนะครับ ต่อมานะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบ preset แรกๆก็จะเป็นแบบเพลงช้าไว้เล่นคอร์ด นะครับอันนี้เป็นโซโล่ เห็นปะมันจะนวลๆเนียนๆเลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นแบบว่า preset ของแบบว่าประมาณเพลงไวหน่อยเลยกันนะครับ เพลงไวเนี่ยนะครับ ก็จะเอาไว้แบบว่าเอาไว้ตีคอร์ด อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่า เสียง rhythm ของเพลงไวก็จะมีความหนักแน่นแล้วก็มี gain ค่อนข้างเยอะ เอ้ยเป็นไงเป็นไง เออด่ะเฮ้ยเชื่อ เอ้ยพอแล้วโอ้โหเลอะเทอะไปกันใหญ่นี่นะ <laughs> แล้วเวลา sound มันได้แล้วกีตาร์มันได้นะครับมันก็ทำให้เราอยากเล่นเห็นไหมครับคุณเห็นไหมฮะเห็นอะไรไหมฮะ วันนี้ถ้า sound ได้นะครับ testing ต่างๆมันตั้งได้เนี่ยนะครับนะมันทำให้เราอยากจะมีไอเดียคิดงานนั่นเองนะครับนั่นคือจุดเขาเรียกว่าจุดเริ่มเลยนะครับของมือกีตาร์หลายๆคนบางที sound ไม่ได้ กีตาร์เนี่ย setup ก็ไม่ได้มันก็ไม่อยากเล่นถูกไหมทำให้คุณเบื่อให้คุณไม่อยากจะฝึกนั่นเองนะครับนี่แหละเป็นเหตุผลอันดับแรกๆเลยที่ทำให้หลายๆคนไม่พัฒนาตัวเองหรือว่าเล่นไปเรื่อยๆเฮ้ย sound มันก็ไม่ได้พอ sound ไม่ได้มันก็ไม่อยากเล่นถูกไหม นี่ครับนี่คือเหตุผลว่าเอ๊ะทำไมหลายๆคนจึงเลือกว่าส่งมา setup กับ JUMBOH GUITAR FIRE เนี่ยก็เป็นแบบนี้นี่เอง นี่ก็เป็นจริงๆแล้วเป็นเพลงไวนะ นะครับนะเราก็ set up ให้ทุกแนวอยู่แล้วยังไม่จบนะครับคือมีเพียบ มีเสียง clean เอาไว้คั่นอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า อันนี้ก็จะเป็นแบบออกแนว crunch ต่อมา อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าบูบู นะครับนะเราสามารถที่จะแบบว่า ปรับให้มันแหลมขึ้นมาอีกก็ได้นะครับอันนี้ผมว่าเดี๋ยวผมลองปรับที่แรก นะครับประมาณนี้เลยนะ เราตั้งให้เรียบร้อยนะครับนะใครที่จะส่งมา set up ได้เลยนะ นี่ยังไงไปยังไง นะครับนี่เลยนะครับเนี่ย นะครับใครจะส่งมา set up กับ JUMBOH GUITAR FIRE นะครับเชิญได้เลยนะครับ set up ไปเล่นไปมันต้อง set up ไปแล้วเล่นไปนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา set up แล้วไม่เล่นเนี่ยบางทีมันก็ไม่รู้ว่ามันจะยังไงนะ นะ นะครับ set up ไปแล้วก็เล่นไปเห็นไหมเราทำให้ดูเลยเห็นไหมครับเราไม่ใช่แบบว่าเอ้ย set up มโนกันไปมั่วๆไม่ใช่นะครับนะคือเราต้องเล่นให้ดูด้วยนะครับเพราะว่าเราเนี่ยมีของพวกระดับโลกต่างๆเหล่านี้นะครับนะที่หลายๆท่านเห็นกันอยู่แล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น AXE หรือว่าจะเป็น Kemper อะไรต่างๆเนี่ยนะครับเราก็เรียกว่า เอามาเพื่อให้ทุกท่านได้เห็นเลยว่าของเราเนี่ย set up กันแบบว่ามืออาชีพจริงๆนะครับใช้ของระดับโลกมา set up เลยนะครับหมายความว่าไงหมายความว่าเราต้องฟังจากเสียงเนี่ย พวก amp ระดับโลกหรือตู้นะครับระดับโลกพวกนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะเอามาเซตตรงนี้นะครับเพราะว่าเราจะได้ทำให้มันใกล้เคียงที่สุดนั่นเองนะครับ นี่ครับมันมีที่มาที่ไปนะไม่ใช่มาถึงจับ set up เลยไม่ใช่นะครับเราต้องฟัง arrange ของเสียงฟังที่มาก่อนนะมันใกล้เคียงหรือมัน มีความยังไงเห็นไหมเวลาเราฟังก็ นะครับมันก็จะมีความแบบว่า เป็นเขาเรียกว่า original ของเขา จริงๆแล้วเนี่ยเสียงแตกอันนี้นะครับผมจะทำให้มันแบบว่า soft ลงกว่านี้โดยการที่ ลดเสียงแหลมลงอีกก็ได้แต่ว่าผมอยากให้มันคง character เหมือนแตกตู้ นะถ้าแตกตู้มันจะมีความสาก นะครับจะมีความสากของมันอยู่นะครับอ่ะแถมให้นะครับโอ้โหไหนๆส่งมาแล้วต้องแถมให้อีกนะครับอ่ะจัดไปนะครับผมคนที่เรียกว่า คุยกันง่ายๆแล้วก็ชอบแถมนะครับนะแถมให้ไปเลย นะครับเท่าไหร่เนี่ย20 10กว่า20กว่าแล้วนะ ครับนี่เอาเกณฑ์เข้าไป นะครับนะ นะครับแถมกันไปนะครับอ่ะโอเคใครอยากจะส่งมา set up แบบนี้ก็ได้เลยแล้วกันครับยินดีนะครับยินดีเดี๋ยวให้ฟังอีกทีนึงอันนี้ให้ฟังเสียงของผม เดี๋ยวให้ฟังเสียงของคุณลูกค้าโอ้โหกดกันยาวเลยเพราะว่าเรา set up ไปเยอะ นี่เสียงคุณลูกค้าเนี่ยมันจะแบบว่า ถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะออกแนวแบบว่า แหลมอย่างเดียวกลางไม่มีเบสไม่มีมันก็จะเขาเรียกว่าบี้แห้งแหลมจมเนี่ยเวลาเราไปออก stage ใหญ่เนี่ยคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันจริงอย่างที่ผมพูดจริงๆนะครับเวลาคุณได้ออก stage ใหญ่เนี่ยมันต้องการเสียงแบบว่า มันต้องการเสียงประมาณอย่างนี้จริง มันต้องการความอ้วนๆหนาๆนะครับเพราะว่าเวลาเราเล่นกับวงเนี่ยนะครับ ถ้า sound คุณบางๆเนี่ยมันจะเขาเรียกว่าหลบเลยมันจะจมเลยนะครับมันต้องมีความหนานิดนึงอะไรอย่างนี้เนาะ ประมาณนี้อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเป็นเรื่องของประสบการณ์ด้วยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเป็นการพี่ชายที่ดูอยู่นะครับผม set up ไว้ตั้งแต่ U10 นะครับถึงประมาณ U20 กว่าเลยนะครับอ่ะแถมให้เลยนะครับสำหรับ MOOER GE-100 ส่งมา set up จัดไปครับ